เอาล่ะทุกคนมาเล่น Blox Fruits กับเพื่อนกันดีกว่า วันนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่น Blox Fruits กันนะ แล้วก็เดี๋ยวไปเล่นสนามรบกันนะ แล้วก็ผมไม่ได้อ่านตั้งแต่ที่ผมฟาร์มนะ ก็นี่จะเป็นคลิปแรกของช่องผมนะฮะ ก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นะ จะเป็นเรื่อง Blox Fruits เหมือนเขาอยาก PVP ยังไงก็ไม่รู้อ่ะทุกคน <laughs> แล้วก็หมัด Marksman คาเต้ผมเพิ่งได้มาไม่นาน เพื่อนอยู่ในเซิร์ฟไหมเนี่ย เอ๊ะ เขาอยาก PVP เหรอ PVP ได้นะ นั่นไง เรียบร้อย เจอ คน โอ้โหใช้หมัด superhuman ด้วยทุกคน ผมไม่ได้ใช้สายฟ้าหรอก โอ้ อยู่ในกระเป๋า ตอนนี้ ได้ ใช้หมดแล้ว โอ้โหทุกคน ผมโดนท้ายทำไมมันแรงจังเนี่ย ผมเห็นเขาอยู่ข้างบน เนี่ย แล้ว มานี่มานี่ เอาล่ะจะไปลง ว่า ด้วย ด้วย คิดดิ เอาไปคิดสิเอาไปคิดสิ ไม่เอาอ่ะ โอ้โอ้ เอา ทุกคนผมเจอกัน ผลก่อนค่อยไปลงกัน เรารีบไปก่อนดีกว่า ดูนั่นไงนั่นไงมันมา มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมา ไปแล้ว ไม่ไหวทุกคนมันลุม มาเป็นลุมมาเป็นลุม โอ้ทุกคน มันมาสองสามคนสองสามคน โดนด้วย แรงจริง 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 เกือบถึงแล้ว เฮ้ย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  ทุกคนทุกคนทุกคน เป็นไงโดนเต็มเต็ม เอา ขอใช้เข่าอ่ะ ขอใช้เข่าช่วย ช่วย ตายเลย ตายเนี่ย โอ้ย เอาโว้ย โอ้ยตีไกล เจอตูแน่วันเนี้ย ได้ได้ได้ ขอผลมาแป๊บหนึ่ง ชึบ 3 2 1กิน เรียบร้อย <laughs> ไปกัน <laughs> ไปลงดันนะฮะ รีสเต็กใหม่นะ ไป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  ไปทุกคน แล้วเดี๋ยวเราสุ่มผลกันดีกว่า ผลครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บไว้นี่นะฮะ มาสุ่มผลกัน ผลดีๆนะ สปริง <laughs> สปริงทุกคน เกลือจัดเลย ได้เอาไปลงดัน ไปทุกคน เราจะไปลงดันกัน โอเค ไป เอ้า ปั๊บปั๊บปั๊บ ช่วงนี้ผม แต่ว่า ไม่อยาก ไอ้นี่ไม่ได้อยาก PVP โอ้โห ปะโต้จะอยาก PVP อยู่ได้ คนเนี้ย ดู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  คนพิศาจผมแบบ damage โหดจัดทุกคน คือเมื่อคืนเนี้ย ผมยังไม่ได้ลงนะฮะ ผมเพิ่งมาทำคลิปได้นี้ แล้วทีเนี้ย ผมอะ ได้ไปฟาร์มมาแล้วทีเนี้ย ผมมาจะไปลงทะเลใช่ไหม พอหลังจากทีเนี้ย ผมไปลงคนเดียว แล้วพอกลับมาอีกทีเนี่ยไม่ได้อะไรมาเลยทุกคน ได้มาแค่เงิน400,000แล้วก็ อย่างที่ทุกคน แล้วก็ ได้ผลพระนะฮะ เดินจัดเลย คนสุดผม ได้นี่ทุกคนเยอะมากเลย แจกมากี่รอบ ไป เดี๋ยวเรา reset ตัวเฉย reset ตัว ทุกคนคือตอนเนี้ย ไป ตี ดันแหละ โอเคทุกคนเดี๋ยวดูกันนะว่าจะดันอะไรกัน ไป ดันไลท์ทุกคนผมถามเขา โอเคน้ำแข็ง ไป ไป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 กดสิโอเคได้แล้ว ไปเราช่วยเขากัน โหมีคน4 คนเลยเหรอ พระเจ้าทุกคน คนแต่ละคนใช้ผลตึงๆทั้งนั้น โอ้ย ไม่ผมก็ปิดเสียงไปเลยอ่ะดีสุดอ่ะ โอเคทุกคน โอ้ จอเบลอจัดๆเลย จอเบลอจัดๆเลย <laughs> ทุกคนดูดิ หมัดผมไม่ค่อยแรงนะเพราะว่าหมัดผมเนี่ยไปอัพสผลมากกว่า เมื่อคืนไปลงดันมา มาต่อ เฮ้ยผมมีอีก3 อันวะผมอัพไปที่นี่ก่อน <laughs> นิดนึงก่อนทุกคน <laughs> ยังดีนะ ไป เดินช้ามากเลยอะ ทุกคนมันอยู่ข้างล่าง <laughs> จะตายแล้วทุกคน <laughs> โอเคทุกคน เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคน ทุกคน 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 อ๋อ อยู่นู้น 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 เพื่อนอยู่นู้น โอเค โอเค ดีมากเพื่อน แล้วอย่ายิงเราได้ปะ <laughs> นายยิงเราอะ ไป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  โอ้ ตอนนี้หนาวมากเลยนะ ตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกนะฮะ ไม่ได้อยู่ในบ้านนะ แล้วก็ไม่ใช่เวลาตอนคืนด้วย ตอนนี้แค่ 10 โมงเอง นะ พอ restack เสร็จแล้วเนี่ย เราจะไม่ทำอะไรเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เราอัดคลิปมาประมาณ 12 นาทีแล้วได้ เอ๊ะ ไปทางไหน ทางนี้ปะ ทางไหนวะ จำไม่ได้เพื่อน <coughs> เพื่อนช่วยพาไปด้วยนะ โอเค อยู่ข้างหน้านี่เลย โอ้ พระเจ้า โอ้ย เงินผมหายหมดเลยอะ <laughs> จากตอนแรกที่เป็นแสนทุกคน ช่างมันเถอะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราฆ่าบอสได้เราก็ได้เงินอยู่ดี เยอะด้วย เอ้า เอ้า ตายกันหมดแล้วเหรอ โอ้ย โดนผลัก เลือดน้อยด้วยนะ ประเด็นอะ คือตอนนี้ผลปีศาจกากๆก็มีนะ แต่ว่าก็คือจะมีอยู่ 2 ผลนั่นแหละที่อยากเก็บเอาไว้ก็จะเป็นผล spider แล้วก็ผล love นะฮะ ตี ผมเกลียดไอ้มอนตัวนี้มากเลย มันมี skill ผลักที่โคตร โคตรเกลียดอะ skill ที่แบบทำเป็นน้ำแข็งอะทุกคน แม่งผมเกลียดที่สุดเลย ไอ้ skill เนี่ย <laughs> เล่นยากมากไอ้ skill เนี่ย คือแบบถ้าเราเล่นเนี่ย ก็จะเล่นยากหน่อย แต่ด้วยความที่ว่าผมเนี่ยจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> หยอกเล่นไปช่วยเพื่อนกัน แล้วก็ตอนเปิดเทอมไปนะ ตอนนี้ยังปิดเทอมอยู่นะ ตอนเปิดเทอมไปเนี่ยผมจะไปหาเพื่อนมาเล่นด้วยนะฮะ ไม่ได้มาทำอย่างเดียว ไม่ได้หาเพื่อนมาเล่นด้วยอย่างเดียวนะฮะ เราเนี่ยจะไปทำเผ่า V4 กันด้วย แต่เตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้น่าจะยังไม่พร้อมนะ <laughs> โอ้ย เกลียดที่สุดเลยตัวเนี้ย มันไปตีกันข้างบนอ่ะทุกคน เขาไม่ได้ตีข้างล่างอ่ะ มาช่วยผมตีหน่อยก็ได้นะ ผมก็ถึงว่าอยู่ว่าทำไมนกฟีนิกซ์มันไปไหนอ่ะ เอ้า อ๋อ ยังไม่หมด โอเคต่อ ความจริงก็หมดไปแล้วแหละ เดี๋ยวพอเรา restack เสร็จแล้วเราก็จะไปฟาร์มต่อนะฮะ ที่โลก 3 ตอนนี้เราอยู่เกาะนี่ เอ้า ทุกคน ไอ้ตัวหนึ่งอะ มันอยู่ไหนอะ ผมมาตีตัวนี้ด้วยเลย อยู่นี่ อย่าลืมตีไม่ได้จบเกาะอีก เพื่อนมาให้ช่วยที damage เราน้อยอยู่ แต่ผลนี่เยอะนะ ปุ้ม <laughs> ผลแบบมโหฬารมากๆ ตึ๊ก ไม่ถึงอ่ะ โอ้โห ถ้าเวลาว่างๆนะคะ ผมจะไปลงดันผลพระนะ ทำพระตื่นทุก skill นะฮะ แต่ก็ไม่ทุกข์หรอก เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีปะ เออ อีกอย่าง skill ไม่ได้ปลดล็อกด้วย มันน่าจะยากอยู่อะ ไปต่อ เกาะสุดท้าย ไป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  เกาะที่ 5 ไปไปไปต่อทุกคน ต่อเลย คือเกาะเนี้ยยากจริง <laughs> แต่ว่าไม่ได้ยากสำหรับผลพระนะฮะ เพราะว่าผลพระเนี่ยอึดแล้วก็อะไรอย่างต่างๆเนี่ยจะใช้ได้ง่ายกว่า ในอีกไม่นานเนี่ยผมจะเวลตันแล้วนะฮะ ส่วนเวลตันแล้วเนี่ย เราเนี่ยก็จะไปหาของต่างๆที่เรายังไม่มีนะฮะ เราก็จะไปเล่น The Strongest Battleground ด้วย แล้วก็ไปเล่น Toilet Tower Defense นะฮะ ที่ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ <coughs> หลังจากขยันฟาร์มนะฮะ คือจริงตอนแรกอะ ผมมีแค่เวล 1,500 เองฮะ เออ แล้วทีเนี้ยผมก็ฟาร์มต่อนะคะจนมาถึง 2,000 กว่าๆ นาวินอยู่หนึ่ง งั้นผมว่า เดี๋ยวเรารอดูก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีผมอาจจะไม่ได้เล่นแล้วนะ งั้นผมว่าผมเล่นแค่นี้ก่อนได้ไหมอ่ะ <laughs> ผมอยากไปเล่นในนี่แล้วอ่ะ เพื่อน ยิงทำไม <laughs> ยิงทำไมอ่ะ เอ้า ยิงแล้วหนีเลย เอาล่ะผมไปนะทุกคน บ๊ายบาย ฟิว